ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ และนี่ก็เป็นกิจกรรมพิเศษจากบริษัทอายิโนะโมะโต๊ะนะคะ เรามาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ดีๆ นวัตกรรมใหม่ล่าสุดอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญค่ะ กาแฟดีๆที่อยู่คู่คนไทยมายาวนานกว่า 20 ปี การันตีด้วยยอดขายที่เป็นอันดับหนึ่งในตลาดของกาแฟกระป๋องไทยค่ะ และสำหรับสินค้าขายดีนะคะ ที่จะต้องมีติดไว้ทุกร้านทางด้านขวามือของดิฉันนะคะ โชว์ให้ดูเลยนะคะว่าคืออะไรซึ่งทุกท่านต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วค่ะสำหรับกาแฟกระป๋องเบอร์ดี้โรบัสต้าไหลไวกำไรงามแน่นอนค่ะ และทางด้านซ้ายมือของดิฉันนะคะ นั่นก็คือเบอร์ดี้ชาไทยผลิตภัณฑ์เบอร์ดี้น้องใหม่นะคะ ซึ่งจะทำให้คุณนั้นอร่อยแบบชาไทยต้นตำรับนั่นเองค่ะและขอเสียงปรบมือให้พริตตี้ทั้งสองท่านเราด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งค่ะ เราต้องย้ำไว้เลยว่าเราจะมีคูปอง แจกให้กับทุกท่านที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้กันแบบฟรีๆอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เรายังมาพร้อมกับนวัตกรรมใหม่ที่ต้อนรับงานแบบนี้เลยนะคะ อนาคตโชห่วยไทยก้าวไกลด้วยนวัตกรรมค่ะไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะเดี๋ยวเรามีตัวอย่างจากพริตตี้ทั้งสองท่านให้ดูนะคะ เราจะมีเพลงเปิดให้ท่านแล้วก็เต้นยังไงให้สนุกที่สุด อันนี้เตรียมตัวละ เตรียมตัวละ หลังจากนั้นพอได้ยินคำว่า อะไรคะ เบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณให้คุณโพสท่าให้สวยที่สุด ให้เข้ากับนวัตกรรม 4.0 ที่สุด คิดไว้เลยนะ คิดไว้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราให้ดูตัวอย่างก่อนนะคะ ให้ดูตัวอย่างก่อนนะ พร้อมแล้ว music มาเลยค่ะ เอ้า วู้ ข้างล่างเต้นได้นะ ข้างล่างเต้นได้นะ เออ ดูตัวอย่าง อ่ะ ซ้อมก่อน ซ้อมก่อน เออ วู้ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ คิดไว้เลย คิดไว้เลย เออ เออ โอ้โห พริตตี้เรา
เบอร์ดี้เข้มหนึ่งในใจคุณ
มีความแบวมาก
เบอร์ดี้เข้มหนึ่งในใจคุณ
เต้นสมัยหลายปีมาแล้ว โพสเลยค่ะ ถามหน่อยท่าเมื่อกี้เอามาจากไหน
จริงๆเพิ่งจะผ่าตัดได้20 กว่าวัน
อุ้ยเก่งมากเลยอ่ะ เต้นได้ขนาดนี้ เต้นได้ขนาดนี้นะคะ
ถ้าไม่ผ่าตัดแซ่บกว่านี้อีกค่ะ
โอ้ยขอเสียงปรบมือให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมหน่อยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ และนี่ก็คือกิจกรรมพิเศษจากบริษัทอายิโนะโมะโต๊ะนะคะ อย่าลืมนะคะ กิจกรรมของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ทุกท่านสามารถไปติดตามต่อได้และอย่าเพิ่งลุกไปไหน เพราะว่าเราจะมีคูปองแจกให้ทุกท่าน และนำคูปองนี้ไปรับยำยำจัมโบ้กันแบบฟรีๆที่บูธกิจกรรมไหนใครอยากได้บ้างยกมือหน่อย ใครอยากได้บ้างไม่ยกไม่ให้ ไม่ยกไม่ให้ อ ข้างหลังอยากได้ไหมคะ โอ้โห ยกกันใหญ่เลย <laughs> นะ และเดี๋ยวเราจะให้พริตตี้สาวสวยแจกคูปอง แล้วก็เดินไปรับที่บูธกิจกรรม G30 ของเราได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ไปพบกับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดต้อนรับ Thailand 4.0 แบบนี้กับบริษัทอายิโนะโมะโต๊ะและโปรโมชั่นพิเศษ สินค้าดีๆ ที่จะต้องมีติดไว้ทุกร้านแล้วเดี๋ยวกลับไปพบกันที่บูธกิจกรรมในช่วงนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอายิโนะ